สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำยำขนมจีนทะเลรสแซ่บมาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกันค่ะ หั่นถั่วฝักยาว หั่นให้เป็นท่อนเล็กๆนะคะ ถัดมาตามด้วยพริกแดงจินดา ซอยเป็นท่อนเล็กๆเช่นกันค่ะ ตามด้วยกระเทียม สับเป็นท่อนเล็กๆเลยค่ะ ต่อมาตามด้วยหอมแดงค่ะ ถัดมาเป็นแครอทค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ และถัดมาจะเป็นหมูยอกับลูกชิ้น หั่นพอดีคำนะคะ ลูกชิ้นทางช่องของเราแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านบนแล้ว มีวิธีการทำไว้ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาลวกลูกชิ้นกับหมูยอกันค่ะ ตามด้วยลวกกุ้งกับปลาหมึกเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดในการทำยำขนมจีนในวันนี้ของเรานะคะ พอส่วนประกอบของเราครบแล้ว เรามาเริ่มต้นทำยำขนมจีนกันค่ะ น้ำปลาร้าเราจะใส่ลงไปทั้งหมด 3 ทัพพีนะคะ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว 4 ช้อนโต๊ะ กระเทียมและพริกซอยทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ผักเราสามารถเลือกใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ ในวันนี้ก็จะมีหอมแขก แครอท ชะอม ถั่วฝักยาว สามารถใส่ตามชอบได้เลยค่ะ ถัดมาเราจะใส่ผงชูรสลงไปปลายช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยพริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้นะคะ สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ พอเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่ขนมจีนลงไปค่ะ ขนมจีนก่อนนำมาใส่ให้เรานึ่งก่อนนะคะ ในวันนี้เราใช้ทั้งหมด 500 กรัมค่ะ ตามด้วยหมูยอ 1 ทัพพี ลูกชิ้น 1 ทัพพี ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วก็สามารถใช้มือลงไปคลุกเคล้าได้เลยค่ะ ในการคลุกนะคะ เราจะคลุกอย่างเบามือเพื่อไม่ให้เส้นขนมจีนขาดค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งลงไป 10 ตัว และตามด้วยปลาหมึกค่ะ ถัดมาตามด้วยถั่วงอก 1 กำมือค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเราคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่ต้นหอมและผักชีฝรั่งตามชอบได้เลยค่ะ และพอส่วนประกอบทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ในการจัดเสิร์ฟสามารถจัดเสิร์ฟกับผักเครื่องเคียงได้ตามใจชอบเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ส่วนประกอบไม่ว่าจะเป็นหมูยอหรือว่าลูกชิ้นหรือว่าผักต่างๆ สามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับยำขนมจีนจากทางช่องขายดี Channel ของเราทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สูตรนี้จะทำทานเองที่บ้านหรือทำขายก็รับรองว่าขายดีมากๆ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ